โอเคมาฮะวันนี้เราก็จะมาเปิดดันตรงจุดนี้นะ ซึ่งมันก็จะอยู่ใต้น้ำใช่ไหมล่ะ อ่าไม่รอช้าเราก็วาร์ปลงมาตรงจุด teleport ตรงนี้แหละ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีจุดวาร์ป teleport ตรงนี้เนี่ย ให้ไปทำ quest เสริมอารานาร่าหรืออาแพมวูดก่อนนะฮะ หน้าตา quest ก็จะมีประมาณนี้เลย จริงๆมันจะมีสี่ quest นะ แต่ว่าผมเผลอทำไปแล้วหนึ่ง quest พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราลงมาข้างล่างแล้วก็ปลดล็อกจุด teleport ตรงนี้แหละ ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คุยกับ เอ็น พี ซี ไปตามปกติเลยฮะ พอคุยเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เดินตามผมมาได้เลย ตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยนเป็นธาตุไม้เพื่อมาทำการตีเสาธาตุไม้นะฮะ ตีเสร็จเพื่อนๆก็เดินตามสัญญาณธาตุไม้ไปเลย พอเรามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่กระเป๋าแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเอาเครื่องดนตรีออกมานะ ใครที่มีโน้ตเพลงอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเล่นตามโน้ตได้เลย แต่ถ้าไม่มีเหมือนผมเนี่ย เราจะต้องไปทำ quest เสริมเพื่อเปิดหาโน้ตมาก่อน ถ้าพร้อมแล้วก็ตามผมมาได้เลยฮะ เอาล่ะ อย่างแรกทุกคนเปิดแผนที่ขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบน เราจะเห็นพวกป่าที่มีชื่อว่าวานาลาน่านะ ไป เราก็ warp ไปเลย พอ warp มาเสร็จก็เดินตามผมมาก็แล้วกันนะฮะ พอมาถึงจุดนี้เราจะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่มี quest เสริมแล้วก็คุยกับน้องตามปกติเลย พอเราคุยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี quest บทเพลงเด้งขึ้นมาให้ถึงสาม quest เลยนะฮะ หน้าตา quest ก็จะมีประมาณนี้เลย ซึ่งผมก็แนะนำให้ทำทั้งสาม quest ไปเลยก็ได้นะ แต่ถ้าเรารีบไปทำเปิดดันแล้วก็ให้ทำ quest ที่มีชื่อว่าบทเพลงของการแตกหน่อเติบโตนั่นเอง พอเราได้ quest แล้วเนี่ยเราก็ไปกันเลย แล้ว quest ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้แหละ เราก็ warp ไปเลยฮะ ตรงนี้เราก็คุยกับ เอ็น พี ซี เหมือนเดิม พอเราคุยเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำตามผมเลยก็แล้วกันนะง่ายดี พอดอกไม้ทั้งหมดเรืองแสงแล้วเนี่ยเราก็ทำการเล่นดนตรีตามโน้ตไปเลย พอคุยกับน้องเสร็จแล้วเนี่ย quest ก็จะให้เราไปยังจุดต่อไปเราก็ไปกันเลยฮะ
また会うね。まったく面倒ね。
痕跡が雨水で流されると
พอมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็เล่นดนตรีตามโน้ตไปเลย
復元に時間がかかるのよ。
เสร็จเราก็กดเรียกใช้เดนโดแกนำออกมาแล้วก็ทำการยิงตรงจุดพวงหรีดนั่นแหละฮะ ทีนี้ทุกคนก็เดินตามผมมาได้เลย พอเรามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย quest มันก็จะให้เราทำการกำจัดแดนมรณะนะ เราก็ทำการกำจัดไปเลยฮะ
捕まえた。
風の行く先をもみちが散らまく。
อ๋อและที่สำคัญต่อจากนี้เนี่ยอย่าลืมพกเอาตัวธนูเข้ามาในตี้ด้วยนะครับผม พอเราเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ย quest มันก็จะให้เราไปทำการตรวจสอบต้นไม้ในโถงนั่นเอง
財を得る方法あり。
พอเรามาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็ทำตามผมกันแล้วกันนะฮะ
かかれ。捕まえた。
前。
どの目が出るかしら？
พอเรากำจัดมอนเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการเปิดประตูได้เลย พอเรามาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็ทำการเล่นดนตรีตามโน้ตไปตามปกติเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาเก็บเดนโดแกนำแล้วก็ยิงพวงหรีดพวกนี้เลย พอฟองสบู่แตกเราก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยฮะ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ทำการเคลียร์มอนไปเลย
風の赴くままに雲が借りなく。
終わりね。撤収。やっと、た、ほ。痛がっちゃ嫌よ。と。
行こう。
捕まえた。糸よ、工作せよ。
พอเราเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการออกจากดันได้เลยฮะ พอเราออกมาแล้วเนี่ยก็ทำการเก็บต้นไม้ได้เลย เพียงแค่นี้ quest เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ว่าไปยังจุดที่เราจะเปิดดันดีกว่า ทีนี้เราก็มีโน้ตดนตรีที่จะเล่นเปิดแล้ว ให้ทุกคนเก็บเดนโดเกนัมแล้วก็ตามผมมาได้เลยฮะ จุดนี้เราก็ยิงพวงหลีดเหมือนเดิม เพียงเท่านี้เนี่ยประตูของดันก็จะเปิดออกเป็นที่เรียบร้อย โอเคก็เป็นอันเสร็จ ถ้าหากเพื่อนๆชอบยังไงเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน quest ถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ